ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ 27 ของเดือนมกราคม ซึ่งตรงกับแรม 14 ค่ำเดือน 2 ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่วันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จจะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคลในวันนั้นเราจะไม่มีโชคไม่มีลาภ ทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีชมพู สีชมพูนั้นจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในตัวของท่านในวันนี้ และในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ถ้าหากว่าท่านทำงานในวันนี้ท่านระวังเกี่ยวกับความคิดเห็นหรือว่าความไม่ซื่อตรงเรารวมกันหลายคนในท่านระวังไว้จะเป็นการดีจะมีการชิงดีชิงเด่นในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวมกันหลายคนวันนี้ต้องใจเย็นๆมิฉะนั้นจะมีเรื่องมีราวกับตัวของเราได้ ในเรื่องของการพูดการจาอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้ การเงินการทองวันนี้จะมีรายจ่ายบ่อยครั้ง ถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายก็จะมีลูกน้องเข้ามาเบิกหรือว่ามาขอเบิกกันในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ท่านระวังถ้าหากว่าเราเพิ่งจะคบกันหรือว่าเราเพิ่งจะรักกันใหม่ๆระวังรักจะซ้อน จะทำให้ตัวท่านนั้นวุ่นวายถ้าหากว่าท่านตัดสินใจถูกก็ดีไปแต่ถ้าหากว่าท่านตัดสินใจผิด ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปทันทีนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะทำอะไรก็ให้ท่าน ยับยั้งทำใจเย็นๆไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราทำอะไรวุ่มวามหรือว่า ตัดสินใจที่รวดเร็วอาจจะมีการผิดพลาดได้ในเรื่องของการทำงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ก็ถือว่าจะติดขัดนิดหน่อยบางทีบางครั้งอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง บางทีต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นวันนี้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยจะมีเกิดขึ้นในช่วงของเย็นวันนี้ ในเรื่องของความรักในช่วงของตอนเช้าๆก็ดีพอถึงตอนเย็นๆจะมีการโต้เถียงกันได้บ้างให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของความรักในวันนี้ นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่ทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภมีอำนาจมีเสน่ห์อีกต่างหากในช่วงของวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีงานที่ต้องลุยหลายด้าน มีทั้งงานหนักและก็งานเบา งานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีทั้งนั้นทำแล้วตัวท่านก็จะมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง การเงินการทองวันนี้จะมีรายรับเข้ามาหาท่านและก็จะมีรายจ่ายอยู่ช่วงตอนเย็นๆท่านจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่จะทำให้ท่านนั้นต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้อหรือว่าอย่าไป เอามาเป็นของของเราหรือเราไม่ต้องการก็จะดีถ้าหากว่าเราประหยัดไว้ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะดี ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงของวันนี้ก็รู้สึกว่าดีเขาเอาอกเอาใจดีพูดจาก็ให้ความเชื่อถือและในเรื่องของการงานก็ให้การปรึกษาดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานวันนี้งานก็ถือว่าดีท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จและเหมาะกับการลงทุนอย่างมากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีเงินจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆวันนี้จะมีการจับจ่ายใช้สอยบ้างก็เล็กน้อยท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ในเรื่องของคนรักคนใคร่อาจจะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยอาจจะมีการแง่งอนอันนี้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันพุธกลางวันต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมกับสีฟันบุรีจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่า งานของท่านจะดีมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานหนักงานเบาแต่ทำแล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรถือว่าในเรื่องของการงานนั้นผ่านไปได้ด้วยดีมีคนให้การสนับสนุนท่านด้วย ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านตลอดไม่ขาดมือ จะเป็นงานที่เรียกว่าจะเป็นเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามือขวาออกมือซ้ายก็เป็นไปได้ในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ในวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดจาดีทำอะไรก็ให้การปรึกษาดีนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ให้ท่านระวังในด้านของการทำงานส่วนรวม รวมกันหลายคนอันนี้ จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีงานที่บางสิ่งบางอย่างนั้นทำแล้วอาจจะเสื่อมเสียหรือว่าไม่มีชื่อเสียงทำให้ตัวของท่านนั้นหม่นหมองได้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันหลายคนให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการชิงดีชิงเด่นอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็เหมือนเดิมในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวมหรือเป็นงานส่วนตัว ท่านจะมีความสำเร็จ <coughs> เกิดขึ้น ในวันนี้ <coughs> ในเรื่องของการงานวันนี้ ในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านระวังจะมีคนคิดไม่ซื่อตรงกับเราจะทำให้ท่านนั้นเสียเงินเสียทองได้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของคนรักคนใกล้วันนี้ก็เหมือนเดิม นี่ก็คือถ้ำท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะเหมาะกับการค้าขายถ้าหากว่าท่านค้าขายไม่ว่าท่านจะขายอะไรก็จะมีกำไรที่ดีในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจดีทำอะไรก็ให้การปรึกษาหารือนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของเราในวันนี้จนครบ7วันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี